สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆทุกคนนะคะ เช้านี้ คุณครูมีอาหารเช้ามาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆทานอาหารเช้ากันหรือยังคะ ใครทานแล้วใครทานอาหารเช้าแล้วคะ
เรื่อง
ใครทานแล้วยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นกินข้าวอยู่ยกมือขึ้น
โอ้ทานข้าวแล้วอาหารเช้ามีประโยชน์นะคะเด็กๆช่วยให้ร่างกายแข็งแรงความจำดีนะคะให้เด็กๆได้ทานในจานนะคะ จะมีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้ไข่อะไร
เด็กๆเห็นอะไรคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ไก่ดาว
ดังๆได้ยิน
ไข่ดาวเก่งมากค่ะไข่ดาวนะคะไข่ดาวข้าวไข่ดาวค่ะ แล้วอันนี้นะคะเรียกว่าอะไรคะ
นี่อะไรคะ
เนี่ยอะไรคะ
ไก่นกฮูกฮูก ไก่นกอูฮู
หมูอะไรคะ
ไก่นกฮูกฮูก
หมูอ๋อเต้าหู้หมูสับแล้วก็มี
อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยส้มๆเนี่ย
อะไรเอ่ยแคอะไรคะ
หนูอยาก
มีแครอทด้วยนะคะมีแครอทมีผักมีครบห้าหมู่เลยมีข้าวนะคะมีข้าวทานไข่ดาวกับข้าวนะคะเด็กๆต้องทานข้าวทุกครั้งนะคะตอนเช้าก่อนมาโรงเรียนข้าวจะทำให้เด็กโตและแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะแล้วเพิ่มเติมด้วยผลไม้ ผลไม้อันนี้เรียกว่าอะไรคะใครรู้จัก
อะไรคะ
แตงโม
แตงโม นะคะแตงโมเด็กๆก็ทานแตงโมหรือทานผลไม้ที่คุณครูเห็นเด็กๆชอบมีหลายอย่างเลยนะมีแก้วมังกรด้วยมีอะไรอีกนะคะผลไม้
บริษัทอะไรนะ
สับปะรด
มีอะไรนะ
เราชอบกินสับปะรด
แล้วมีอ๋อเหรอชอบกินโอ้โห แล้วก็อะไรอีกคะ
พิง
อย่าลืมนะคะ มื้ออาหารเราจะต้องทานให้ครบห้าหมู่
อะไร
แล้วอันนี้เรียกอะไรเอ่ย
อันนี้ ไม่
อันนี้อะไรคะ
นม
นมนะคะเด็กๆดื่มนมแล้วใช่ไหมคะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีภาพอาหารนะคะ หลายภาพเลยเด็กๆมองที่ภาพแล้วตอบคำถามคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูต้อยเก็บอาหารเช้าก่อน อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ยใครรู้จัก
กระปะ
ว้าวข้าวผัด นะคะข้าวผัด
ข้าวผัด ข้าวผัด
ใช่ค่ะข้าวผัด
ไก่ ปู
จะมีอะไรอยู่บนข้าวผัดมีอะไรอยู่ข้างๆข้าวผัดบ้างคะ
ผัด
เนี่ย
ใช่
อันเนี้ย
แล้วก็ น้องอะไร
มีอะไรอยู่ข้างข้าวผัดคะ
ก่อนว่ามีอะไรบ้าง
อะไรเอ่ยเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
จิ้มก่อน
ไปเอา เขียน
จิ้มก่อน
ไปเอา เขียนก่อนนะ
จิ้มก่อน มีอะไรคะไส้อะไรคะ ไส้กรอกนะคะแล้วก็มีผักด้วยในจานนี้ก็จะมีผักมี มะเขือเทศผักกาดหอมแล้วก็มีไข่ดาวเหมือนของคุณครูเมื่อสักครู่เลยนะคะเด็กๆทานไข่มีประโยชน์นะคะทานทุกวันได้ยิ่งดีนะคะภาพต่อไปค่ะ เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยภาพนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
<laughs> ข้าวมันไก่นะคะไหนใครชอบ
เก่ง
ไหนใครชอบข้าวมันไก่ยิ้มหวานให้ดูหน่อยสิคะ
กินข้าวมันไก่มายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานให้คุณครูโอ้โห
ว้ายชอบข้าวมันไก่ นะคะข้าวมันไก่ก็จะมีประโยชน์นะคะเป็นโปรตีนมีผักมีข้าวนะมีคาร์โบไฮเดรตมีวิตามินมี สามอย่างสี่อย่างเลยเราไปทานที่ร้านก็ไม่มีผลไม้แต่เวลาเราอยู่บ้านก็จะมีผลไม้เสริมเข้ามานะคะต่อไป ภาพนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย เป็นอะไรคะ อะไรนะคะ
ตูด
โจ๊กนะคะโจ๊กโจ๊กก็ใส่ไข่เห็นไหมคะเด็กๆก็จะทานได้นะในมื้อเช้าโจ๊กใส่ไข่ ใส่ไข่เลยเราก็จะตักไข่ขึ้นมาแล้วก็อ้ำเลยนะคะไข่มีประโยชน์นะคะและเด็กๆก็อย่าลืมทานผักนะคะผักที่เขาโรยหน้าเขาจะเรียกว่าต้นหอมผักชีนะคะ ดูภาพต่อไปค่ะ
อันนี้ ต้มจืดพูดสิลูก
เรียกว่า เรียกว่าอะไรนะคะ ชื่อว่าอะไรคะ
ต่ำอ่ะ
ต้มอะไรคะ ต้มจืดนะคะเด็กๆก็ทานได้
จิ้มอยู่
ทำไมไม่ใส่ผักล่ะไม่เหมือนเพื่อน
เช่นกันนะคะต้มจืดต้มจืดต้มจืดเต้าหู้ไข่ นะคะเด็กๆก็อย่าลืมตัก ผัก ขึ้นมาทานด้วยแล้วก็หมูสับ เต้าหู้ไข่ตักทานเลยนะคะทานเองเป็นหรือยังคะ ใครทานเป็นแล้วเก่งมากเลย ภาพต่อไป ใครชอบคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ข้าวอะไรไข่อะไร
ข้าวไก่เจียว ไข่น้ำทะเลไข่เจียว
ข้าวข้าวไข่เจียวเยี่ยมเลยค่ะปรบมือให้เลยค่ะข้าวไข่เจียว เนาะเราก็จะมี อะไรคะผักชีด้วยผักชีโรยข้างบนเด็กๆก็ลองทานดูนะอร่อยนะแล้วก็จะมีแตงกวา มีข้าวเด็กๆทานมื้อเช้าได้เลยนะอย่าลืมนะทานข้าวเช้าเราจัดฉลาก ต่อไป ภาพอะไรเอ่ย
ดัง
ไข่อะไรคะ ไข่อะไรคะ
ๆดัง
ไข่ดาวเดี๋ยวคุณต้อยตักไข่ดาวก่อน ตักไข่ดาวฟองที่หนึ่งฟองที่สองฟองที่สามไข่ดาวมีกี่ฟองคะ หนึ่ง สอง สามไข่ดาวมีสามฟองนะคะสามฟองทำแบบนี้ค่ะลูก
ๆน้องเรียนอยู่
หก เจ็ด
เฮ้ยมีไข่ดาวกี่อันดูดิ
ทำไข่ดาวสามฟองค่ะลูก
อัน ไม่ใช่เจ้าจะอัน
ทำหรือยังเอ่ยไข่ดาวสามฟองนะคะไข่ดาวมีประโยชน์เด็กๆต้องทานทุกวันภาพนี้เด็กๆต้องชอบมากๆที่สุดเลย
สาม
นะคะภาพนี้คือ
ไข่อะไรคะ
ใช่จ้า
ไข่
นี่จ้าจ้า
ไข่ต้มลูกไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ใช่ไข่ต้มก็จะมีไข่แดง
กลมๆคือ คือไข่แดง อ้าว
เสียงกูหายไปไหนอะ
กูไม่ว่า อ่ะ
กูหาย
ใครชอบไข่ต้มตบมือรัวๆเลยค่ะ
มาแล้ว
เนี่ย
ชอบไหมคะ
เนี่ยคุณมาได้ยินเสียง
ข้าวไข่ต้มไหมเอ่ย
มันมีใครกินไหมครับ
ตบมือรัวๆค่ะ
ไม่เคยกิน
โอเค วันนี้เด็กๆก็ได้รับประทานอาหารเช้ากันครบ ทุกหมู่เลยนะคะอยู่ที่บ้านถ้าเราไปทานร้านอาหารก็จะมีเห็นมีมีใครบอกคุณครูนะว่าจะทานหมูกระทะ โอ้ยหมูกระทะก็มีครบทุกหมู่เลยก็อย่าลืม เอาผักมาใส่ในหมูกระทะของเราด้วยนะคะจะได้มีประโยชน์ครบทุกหมู่เดี๋ยววันนี้ให้เด็กๆฟังเพลง อาหารเช้ามีประโยชน์ลูกลองฟังนะคะว่าอาหารเช้ามีประโยชน์อย่างไรกับลูกนะคะ ฟังได้เลยค่ะ
ตื่นแต่เช้าร่าเริงสดใส กินอาหารก่อนไปโรงเรียน อาหารเช้ามีประโยชน์ไม่มีโทษมีภัย กินให้ครบห้าหมู่ ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อสุข อนามัยร่างกายไร้โรคภัย แข็งแรงสดใส มาทานอาหารเช้ากันพวกเรา ตื่นแต่เช้าร่าเริงสดใส กินอาหารก่อนไปโรงเรียน อาหารเช้ามีประโยชน์ไม่มีโทษมีภัย กินให้ครบห้าหมู่ ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อสุข อนามัยร่างกายไร้โรคภัย แข็งแรงสดใส มาทานอาหารเช้ากันพวกเรา อาหารเช้ามีประโยชน์ไม่มีโทษมีภัย กินให้ครบห้าหมู่
เด็กๆคะฟังเพลงจบแล้วอาหารเช้าเป็นยังไงคะต้องทานให้ครบ ห้าหมู่เลยนะคะเหมือนที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆนะคะก็จะมี ไข่ นะคะก็เป็นโปรตีนมีผักมีผลไม้มีวิตามินและเกลือแร่นะคะไข่ดาวที่ทอดก็จะมีน้ำมันก็จะเป็นไขมันที่เด็กๆต้องทานเพื่อให้เซลล์สมองของลูกนะคะได้เชื่อมต่อกันอย่างไวที่สุดเลยแล้วลูกจะมีความจำที่ดีมากเลยนะคะ เด็กๆเวลาทานอาหารครบแล้วก็จะแข็ง แรงนะคะไม่มีโรคภัย แข็งแรงไม่มีโรคภัย นะคะในเด็กๆลองกำมือแข็งแรงสิคะ แข็งแรงสตรองเลย แข็งแรง ไม่มีโรคภัย ทำหรือยังเอ่ยไหนใครทำแล้วกำมือขึ้นมา แข็งแรง ไม่มีโรคภัย ทำนี้ครับไม่มีโรคภัยหมุนข้อมือโอเค แข็งแรงไม่มีโรคภัยนะคะเยี่ยมเลยไหนใครยังไม่ทำแข็งแรง ไม่มีโรคภัย เรามาทำพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามแข็งแรง
เดี๋ยวให้ อ่ะแม่งทำแบบคุณครู
แข็งแรง ไม่มีโรคภัย
เลิก
โอเค พอเด็กๆทานข้าวทานอาหารมื้อเช้าเสร็จแล้วก็อย่าลืมดื่ม
ทาน
น้ำนะคะ นะคะน้ำเด็กๆต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะจะทำให้แข็งแรงไม่มีโรคภัยเหมือนกันนะคะในใครดื่มน้ำหลังอาหารแล้วยกสองมือ
ไปมาตรงนี้
ดื่มแล้วใช่ไหมคะเก่งมากเลยวันนี้ นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เรื่อง อาหารดีมีประโยชน์มีห้าหมู่นะคะเด็กๆก็ ต้องทานให้ครบนะคะแล้วจะแข็งแรง เดี๋ยววันที่เจ็ด นะคะเด็กๆมาเจอคุณครูต้องทำไมคะยิ้มหรือร้องไห้คะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เจอครูเจอครูต้องทำไง
โอเคเดี๋ยววันที่เจ็ด เราเจอกันนะคะ
ไม่ใช่
ที่ห้องเรียนของเรา
นี่ไงเงิน
อ่ะหนูสวัสดีค่ะคุณครูก่อนคุณครูไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำมือด้วยทำมือด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเช้าหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยดิ
อาหารเช้ามีประโยชน์ค่ะ
เอ้า บ๊ายบายล่ะ
บ๊ายบายเช้าค่ะ
บ๊ายบายคุณครูก่อน บ๊ายบาย